ดูดวงชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎดวงชะตาของคุณนะครับพ้นวันที่ 22 มีนาคม นะครับผมปี 2568 ครับดวงชะตาของท่านนะครับผมดวงนี้จะดวงเปิดแล้วก็มีรวยเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าดวงเฮงดวงปังดวงมีฤกษ์บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ครับผมตกตำแหน่งอะไรเอาเปิดไพ่ลื่นเริงสังสรรค์ ครับผมโชคชะตานี้จะมีเกณฑ์ชะตาดีขึ้นลื่นเริงสังสรรค์ถ้าท่านบอกว่าข้าพเจ้าโคตรเหนื่อยเลยหมอซันหนูเหนื่อยมากเลยค่ะ เจอปัญหาอดทนหน่อยนะจ๊ะที่รักจ๋านะครับผมมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังอดทนมานานแล้วในโชคชะตานี้กรกฎบ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาโดนกดทับเอาไว้มันถึงเวลาเขาเรียกว่าออกมาจากขอบเขตของท่านท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะพบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบแต่เกี่ยวพันเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่กับมันครับอย่าบอกว่าข้าพเจ้าขอหลบหลีกปิดเวงปีกวิเวกออกไป ครับผมได้ไหมได้ครับผมครับผมต้องไปบวชนะ ครับผมไปบวชนะสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าท่านยังเป็นฆราวาสอยู่ท่านก็ต้องสู้เต็มกำลังเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูดวงชะตาตัวเองว่าตกตำแหน่งไหนล่ะ เราขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ใครบางคนเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องแวะและไปไหนจะต้องให้เด็กเมตตาไปไหนผู้ใหญ่ต้องเมตตาสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ถ้าท่านไปไหนมีแต่คนเกลียดอย่างนี้ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์มนต์จันทราท่านก็ต้องเกาะมนต์เสน่ห์ของท่านไว้ ครับผมนะทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังมีดปักเต็มตัวเรื่องราวต่างๆมันผ่านพ้นไปหมดแล้ว นะพ้นวันที่ 22 ไปดวงชะตาของท่านกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ เงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตั้งมั่น ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง นะผมตกตำแหน่ง The Lover นะผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงถ้ายังโสดก็อาจจะมีเกณฑ์ที่มีใครบางคนเข้ามาข้องเกี่ยวในโชคชะตาหรือมีใครบางคนแอบตกหลุมรักตัวท่าน เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวในวันที่ 22 เป็นต้นไปดวงชะตาของท่านจะเริ่มถือดาบตั้งขึ้น นะก็แปลว่าอะไรครับจากท้อแท้ จากหนูไม่ไหวแล้วอาจารย์หนูจะแย่แล้วหนูไม่ไหวแล้วโดนเขากลั่นแกล้งในโชคชะตาณบัดนี้ท่านถือดาบตั้งขึ้นก็แปลว่าอะไรครับเริ่มที่จะฮึกเหิมคนมันเริ่มมีเงินนะท่านก็ลองมีเงินดูดิจะได้รู้ว่าโอ้โหมันเบ่งใหญ่เหลือเกินก็คือว่ามีเงินเราก็มีนะผมขอบเขตของเราแล้วก็มีความสุขเกิดความมั่นใจมากขึ้นครับฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยฉันก็พอมีนะฉันก็ไม่ด้อยกว่าใครนะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้อยู่ให้พอดีแล้วกันนะผมในโชคชะตาการที่ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองมีความสุขสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเดอะฟูเนี่ย จะมีคนมาเข้ามาประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านต้องอยู่กับเขาให้เป็นนะโลกนี้มันโหดร้ายใครบางคนเข้ามาเสแสร้งเราก็ต้องเสแสร้งกลับนะเพื่ออะไรเพื่อคุณงามความดีนะผมไม่ใช่เพื่อว่าจะไปทะเลาะวิวาทกับทุกคนครับก็ต้องอยู่ไปกับทุกคนคนนี้เป็นแบบนี้คนนั้นเป็นแบบนี้คนนั้นเป็นแบบนี้เราก็ต้องอยู่เข้ากันได้ทุกคนแค่รู้เล่ห์เหลี่ยมของเขานั่นเองครับการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ขอทำนายว่า ไม่เป็นสองรองจากใครผลวันที่22นะมีนาคมนี้ นะดวงชะตานี้ฮึกเหิมมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้รวยรวยรวยนะผมโชคชะตาเปิดนะจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองนะผมดวงชะตาเปิดนะหมดหนี้หมดสินสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะผมดวงชะตานี้ยังตกตำแหน่งครอบครัวครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาตกตำแหน่งตัวท่านนะท่านจะรู้สึกว่าข้าพเจ้าเริ่มดีขึ้นแล้วนะ ข้าพเจ้าเริ่มที่จะมีความสุขนะข้าพเจ้าเริ่มที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงแม้จะมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า ในปีนี้บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นในเดือนนี้กำลังจะดีขึ้นดวงชะตาต้องเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีและเริ่มต้นยังไง นะผมเริ่มต้นยังไงก็คือว่าเหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าเปิดบิลแรกเป็นยังไงอะครับ บิลแรกเขาไม่ต่อเลยอาจารย์ เขาไม่ต่อหนูเลยนะซื้อขนม10ห่อไม่ต่อเลยแถมให้ทิปด้วย โอ้โห บิลต่อไปท่านจะยาวก็เหมือนกับเดือนนี้แหละครับ ถ้าท่านทำดีเฮงรวยปังท่านก็จะรวยยาวๆแต่ถ้าท่านผิดพลาดจะหาว่าคำทำนายมันจะย่ำแย่มันไม่ใช่นะบอกไว้ก่อนนะท่านควรที่จะต้องทำเดือนนี้ให้เฮงให้ปังแล้วมันจะได้ยิงยาว นี่คือความเชื่อแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเราก็ทำชีวิตให้เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นแล้วมันจะเกิดสิริมงคลเกิดขึ้นกับตัวท่าน แล้วผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า ดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันกำลังที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่น นะผมราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ก็เปรียบเสมือนใครบางคนหรือตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินหรือเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้ากำลังจะช่วยเหลือท่าน กำลังที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกำลังที่จะตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งม้าประยอง รู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบนะครับผมในโชคชะตามีวัยคนวันวัยกลางคนบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงส่งมอบหนึ่งไม้เท้าให้แก่ท่าน ท่านจงรับไว้ นะครับผมจงรับไว้การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ไม่เอาหรอกครับ ครับผมเพราะฉะนั้นพ้นวันที่22ดวงชะตาของท่านพยายามให้ยืนหยัดต่อสู้ อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพเจ้าอดทนมานานแล้วครับผมเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนานไม่ต้องเร่งรีบแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของท่านว่าคำว่าสุดพอแล้วหรือยังก็เรียกบารมีเต็มดังนั้นยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค เหรียญใหญ่เหรียญเริ่มตกตำแหน่งในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม รับเรื่องราวร้ายๆไม่เกิดขึ้นในปีนี้แต่ว่าเรื่องราวดีๆมีมากเกินไปก็ต้องปกปิดเงียบๆไว้ ไม่ใช่รวยแล้วก็โอ้โหบอกเขาไปเลยบอกทั้งอำเภอ ฉันรวยนะครับพี่รวยแล้ว น้องรวยแล้วเป็นเศรษฐีแล้วแล้วผมไปบอกเขาก็โดนขัดขาเขาให้สิครับเพราะฉะนั้นท่านต้องควรที่จะต้องรวยแล้วก็แอบใช้เงียบๆสิจะโชว์เพื่ออะไร นะผมนะปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเพราะว่ามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตามานานแต่ยังไงก็แล้วแต่มันดวงชะตาเปิดแล้วถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาต้องทำจิตใจที่อ่อนโยนจะนำซึ่งพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะผมรับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นนะผมเพราะนั้นสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมดวงชะตานี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอซันถือว่าเป็นค่าครูก็ได้นะครับกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะเรากด Super Thanks Super Sticker นะผมให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ